<coughs> ออกมาแล้ว สวัสดีครับ จะมีภาพกีฬามันไหมเนี่ยมาแล้วครับ คือจังเห็นกันอยู่วังเสาร์ครับเนาะ <laughs> บังอยู่ไกล เดี๋ยวเนาะ ติ๊กมาก่อนครับนะอดีลงไปกินน้ำครับนะ จะออกมา เอาแล้วเอาแล้วคุณ บังกงใหม่แอบถ่าย ยินเสียงกระโลงควายครับสงสัยมาแต่หมู่บ้านแล้วครับนะเห็นห้อย ควายขนาดจะมาทางนี้อีกครับมื้อนี้งานเขาแล้วครับ <laughs> ยาเมดอีกแล้วครับนะ ทางรอหาดเมดเพิ่นก็น่าจะมาทางนี้ครับแต่ว่า ปอมันแจวเพิ่นขึ้นมาสูงส่ำใดนะครับนะ ขึ้นมาถึงนี่บ่หรือเปล่าก็บ่แน่ใจคือกันครับนะ เราบ่เห็นห้อยมานะครับนะอาจจะอยู่ บริเวณนั้นใต้งูกลับไปรอหาดหรือเปล่า มาแค่ปลาไผ่นะครับนะ กัดฮ้อนครับช่วงนี้เช้าๆนี่คือจัง กี่ฟ้าหลาย ก้อนเมฆหลายนะครับแต่ว่าพอสิบเอ็ดโมงไปต้นไปก็จะประมาณนี้ครับนี่ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะเที่ยงกว่าแล้ว มันสิบ่ายโมงไปเที่ยงกว่าแล้วล่ะ เนาะ หยุดยอกันว่าแต่สิ มีอิหยังน่าตื่นเต้นครับนะใต้ก็ บ่มีหยังครับเดี๋ยว ใส่หมวกกันเด้อ แต่อยู่บริเวณ ไฮไม้พอเดชนะครับบริเวณนี้นะครับนะ เอ่อ ไฮเก่ากับไฮใหม่ สองช็อตนะครับ สถานการณ์แม่แดงกับปกติครับนะ สองโรงเรียนอยู่เรื่อยไรเรียน อาจจะอีกหลายวันอยู่ครับนะรู้สึกว่าแม่แดงก็ได้ ตอนมันยังเงียบๆอยู่แรกๆคือยังคืออยู่ครับทรงคือครับนะ ส่วนอ่า ส่วน แม่แดง ทวีซับนี่ก็ คือจังเห็นปรากฏเห็นลูกกินนม เรื่องไหน นะครับเนาะ เออ ผิดไปหมดครับ SanMinifarm นะ ส่วนอึ่งเผาเขาก็ ว่าเพิ่นเป็นสัตว์ก็คือจังเงียบไปเลยครับแล้วก็เห็นงัวทำแม่พันธุ์งัวผู้แม่พันธุ์ไก่อยู่สองสามมื้อบ่หันคือยังบ่เห็นนำครับเนาะ หรือว่าเพิ่นขึ้นหัวลูกคือจังใดนะครับเนาะ มีน้ำนะครับนะมีน้ำ ใสเหนียว ก็บ่เหนียวปานใดใสๆเนาะ เออเนาะก็เลยนึกว่าเพิ่นเป็นสัตว์หรือจั่งใดครับ ว่าท้องจักเป็นสัตว์ครับนะแต่ว่าสันว่าเป็นสัตว์นี่ก็คือสิบ่นี่ครับจังของทวีทรัพย์นี่จะเป็นสีข้นนะครับนะแม่นนี่ท้องครับนะยืนยันได้ว่าท้องครับแต่ไซนี่ติล่ะไซนี่บ่ฮู้ครับนะส่วนเอ่อกำแพงเขาก็จะเป็นเงาๆครับนะนมก็บ่ทันไข่นะครับนะคือเป็นจั่งใดครับนะตามประวัตินะประวัติเอ่อประวัติเอ่อผสมหรือว่าประวัติเพิ่นเป็นสัตว์นะครับเนาะกะคือจั่งแปดเดือนแล้วเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเบิ่งข้อมูลที่ลงไว้ครับเขียนไว้บ่ได้เขียนไว้เบิ่งเขียนเบิ่งในคลิปครับคลิปเก่าครับขึ้นว่าแปดเดือนเอ๊ะจั่งใดครับครับสำหรับคำแพงนะครับเริ่มแปลนครับ <laughs> อิหยังก็กินไปเออทางทวีทรัพย์นี่แม่นครับยืนยันได้ครับนี่นี่ไกลโดนประจำครับนะส่วนแม่แดงเขานี่ก็เสือๆอยู่ครับเนาะก็ยังดีๆอยู่เนาะอือพอเขาไปอยู่พุ่นพุ่นเขาไปอีกเส้นพุ่นพุ่นเขาไปขางหัวพุ่นครับคนละบอลครับเนาะแม่ติ๊กก็อยู่พุ่นละพุ่นติ๊กเวลาจะพุ่นเฉยครับนะมันอยากตีกลับนะครับนะมีฟาร์มกันอยู่ประมาณนี้ตีกลับกันไปนะก็มันบ่มีบอลหรอกครับนะมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะซ้ำที่บริเวณมีหญ้าเนี่ยคือซ้ำนี่ครับนะต่อไปเราหาดก็คือบ่มีครับเราหาดเป็นทีมงานควายเห็นห้อยมาเมื่อวานครับSanMinifarm บ่ได้มาเมื่อวานครับนะวันเมื่อวานไม่ได้มาหรือเปล่าเออมันบ่ได้มาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเป็นคลิปเก่ามั้งครับนะคลิปลงเมื่อวานเนี่ยเป็นคลิปเก่าหรือเปล่านะครับนะติดกับมาอีกสองสามมือแล้วครับนะสามมือนี่นะครับนะนี่สามวันละคร่าวๆประมาณนี้ครับเนาะบ่มีหยังให้เบิ่งปานใดนะครับเนาะย่านอ่ารำคาญกันเอ่อบรรยากาศพอคิดฮอดคิดถึงกันครับเนาะน้อยๆสั้นๆครับเนาะครับฮ้อนครับเนาะทางพุ่นเป็นจั่งใดครับกิ๊กใกล้สิได้เกี่ยวข้าวกันป่าครับทางนี้เขาก็สอดมาแหน่แล้วครับเนาะเอาก็ถามไทยกันไปนะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับทุกท่าน <laughs> หลายๆท่านที่มาบอกมาคุยกันเรื่อยนะครับนะนะมีหยังบอกมาคุยทักทายกันเรื่อยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ที่เขามาชมกันขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจกันไปครับเนาะSanMinifarm กับบริวารหยังครับเนาะมาเบิ่งซื่อก็ได้ฮะให้ดีก็กดไลค์กดแชร์บ่กดไลค์กดแชร์กดถูกใจก็ดีครับนะกดไลค์กดถูกใจคอมเมนต์มาคุยก็ได้ครับเนาะ หลังๆนี่สร้างรายได้บ่ค่อยได้ครับนะก็จะลงคือเก่าครับนะ ติดเหลืองติดเหลืองประจำนะ เฮ็ดทุกวิธีที่แล้วนะแต่ข้อมูลที่แบบ จ๊ะๆบ่ได้ครับนะก็อาจจะหลีกเลี่ยงจังซี่นะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบล็อกแนวใดนะ ก็ ถ่ายคือเก่า <laughs> ถ่ายคือเก่าเนาะคือสิบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะบ่โดนปิดโดนหยังดอกมั้ง เพราะว่ามันก็บ่ได้ร้ายแรงหยังครับเนาะบ่ติดแดงแต่ติดแดงอาจจะโดนปิดก็ได้ อืมโดยประมาณครับนะ เราไปถึงกันสุขทุกคนนะครับเด้อรักษาสุขภาพอากาศเริ่มเฉย ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับนะเปลี่ยนแล้วนะ ดูแลกันไปดูแลสุขภาพกันไปเราลำเรื่อยๆให้เก่านะถูกหวยกันมาเนาะเนาะอ่ะSanMinifarm บริซื้อครับนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ